โอเควันนี้ น้องฮักเราจะไปเล่นเกมอะไรกัน โด
มด
เกมมอน
ไม่
ไอเกม DORAEMON ค่ะอันนี้ DORAEMON แต่ว่าเป็นตัว demo นะ
ชื่ออะไร
คนนี้เขาชื่อบิ๊กจี ชื่ออะไรไม่รู้
へえ、二人で作ってるんだ。
นี่เราเราเป็นโนบิตะ
あんただから。
เอ้าเขาทะเลาะกันซะงั้น เอ่อ เออ sorry ว่าแต่กล้องเราบังอะ
木材など
ไม่เป็นไร Locate the east side of the wood construct some building make furniture and sell material Big G โอเคไป เราพร้อมเดินทางไหมครับ โอ้ยใจแอนอยู่นี่นี่ ใจแอน ปิกาบู เฮ้ยเราก็ตัดอะไร มาตามมาใจแอน
ไม่ข้างนอก
ตรงนี้เปล่า
มันก็แหลมมา
แล้วเพื่อนจะวิ่งมาทันเหรอ อ้าวมาได้กันได้ด้วย ดุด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  นี้เราเมื่อกี้ภารกิจเราไม่จำไม่ได้ว่าเราจะอ่านไปไหนได้ไง ถูกไหมเนี่ย เรามาถูกไหมฮะ
เราอยากไปหาหมา
มามา Give me a lift
เขาเขามาด้วย
เขามาด้วยกันค่ะ
อันบ้านหมาเหรอ
ใช่ค่ะ
อันบ้านหมา
ฮาบาลูสแควร์ ว้าว
เราเราไปหาเพื่อน
เราเดินเล่นไปเรื่อยเลยเนี่ย ซูมก็ไม่เห็นสิเธอ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ เราอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ข้างบนนี่ เราต้องไปไหนดี
เลมอน
หาโดเรมอน ไปหาเลมอนนะ ได้ไปหาเลมอนกัน
เลมอนอยู่ไหนเลมอน
DORAEMON
เลมอนอยู่ไหน
DORAEMON อยู่ที่ฟาร์มค่ะเราไปหา DORAEMON ที่ฟาร์มกัน ตุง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 อุ้ย ทำไมภาพเป็นอย่างเงี้ย ตุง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 อุ้ย ข้ามเข้าไปได้ไหม เดินไปสิ โอ้
มันไม่อยู่
เงียบ Strip Shell โอ้ภาพน่ารักจังเหมือนภาพสีน้ำเลย
เลมอนอยู่ไหนเลมอน เลมอนอยู่ไหนเลมอน
เอ้ย เราไปหาเลมอนก่อน อย่ากดดิอย่ากดดิ
เลมอนอยู่ไหนเลมอน
มันอยู่ที่ฟาร์มบ้านเราค่ะเดี๋ยวเราไปตาม
ขึ้นด้วย
ขึ้นด้วย รุบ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 
รุบรุบรุบ
ถึงยังเนี่ย
ยัง
ต้องไปฟาร์มเหรอฟาร์มเราอยู่นี่ โนบีฟาร์มแล้วจะเจอ DORAEMON แล้วไปขับหา DORAEMON ที่ฮะ
อืม ได้
DORAEMON ตึ๊ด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  แต่พี่พี่ฮักไม่ดู DORAEMON เนี่ยพี่ฮักดูแต่ Paw Patrol Paw Patrol ดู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  โอ้บ้านใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเรา ยังเลี้ยงไม่ได้ Why What
บ้านม้า
บ้านม้า
มันมีบ้านม้าเหรอ
ใช่แล้วค่ะ เราทำไงกับมันได้บ้าง เราเรากดใช้ยังไงยังไม่รู้เลยครับเลย กดปุ่มไหนใช้ อืมจะกดไม่ปัดโอ้ยนี่ไงได้แล้ว อ๋อกดสามเหลี่ยม นี่บาตัดตัดหญ้า นี่ทำยังไงอ่ะ มันจะเป็นอันนี้ เก็บได้ด้วย
งั้นเราไปหาหมา อืม เอ้ย
มาแล้ว
ไม่ได้ด้วย
อะไรด้วยสิ เฮ้ยนี่ใครตากผ้าเนี่ยย่าปะเนี่ย ผ้าใคร
ทำ
ผ้าหักเปล่า เราจะไปพิมพ์ เอ้ยไม่ไม่หายไปด้วย โอเค มานี้ไหมเกมนี้เลยเอ้ย Who are you? Open the case เอาของใส่ลงไปได้ไหม เซนเซน ตอนทหารหน้าง่วงจังฮัลโหล อ๋อนี่มันใส่เพราะปกติมันจะเป็นคนรับซื้อไง นี่เป็นทหารมาเก็บเหรอ นี่มีนี่ด้วย ลูกเบสบอล มีที่เก็บของ
มา ตัวปลาหาตัวปลา
ตกปลาเหรอ ตกปลาเนี่ย ไม่มีที่ตกปลาไง จะดึกแล้วเนี่ย ไปไหนต่อดีฮะ
มา
ไปเล่นเกมอื่นดีกว่า
มาลงมา
ทำไมมาไปไหน <laughs> เอาใจแอนนี่จะตามเราตลอดเลยบิ๊กจีเนี่ย
ในมอนอยู่ไหนมอน
Let's get some bar
ในมอนอยู่ไหนมอน
เออหา DORAEMON ไม่เจอเลย เราขับไปเรื่อยๆเอ้ยไม่ใช่ขับไปเรื่อยๆเราจะดูแมปที่อื่นๆที่เราไม่เคยไปอ่ะ
ในมอนอยู่ไหนอ่ะในมอนอยู่ที่ป่าเหรอ
เอานี่เราไปทะเลดีกว่า
ทะเลกลัว
ทะเลดีกว่า
เฮ้ยอะไร มีน้ำด้วยไม่มีปลาอยู่ในป่า
นั่นดิ เฮ้ยมันทำภาพสวยนะเนี่ย สวยกว่าที่คิด
ยังอยากออกไปข้างนอกก่อน
ออกไปข้างนอกก่อนเหรอ มีตัวปลาฉลามด้วย เปิดปะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยอุ้ย นี่นก
ああ、忙しい。
สงสัยคงเขาคงให้ ก็ไม่น่าใช่
おっと、お客さんか。
ภาษาญี่ปุ่นเนาะ
釣り屋へいらっしゃい。お兄ちゃん。
僕、のびのび太。今ライトの牧場に泊まっているんだ。
I'm Nobi Nobita. Been living on Lumi's farm for a short while now.
それで、ここはど
よくぞ。そして
釣り屋？
巻きへ釣りをするときは
สคริปต์แล้วเหรอลูก
ぜひ買っていってくれ。
เฮ้ยมีตัวอีกตัวจิ๋วอีกตัวหนึ่งด้วย ไว้เขาวาดรูป อ๋อมีห้องนอนด้วยน่ารักจัง
ไอห้องเด็กเหรอ
ห้องเด็กเหรอ
ไอห้องผู้ใหญ่ อืม อยากให้ผักให้เพื่อนได้ไหม
ทำไมนะ
ผักให้เพื่อน
อะไรให้เพื่อน
นะ ผักเนี่ย
เอาผักให้เพื่อนเหรอ
อยากเอาดอกไม้ให้เพื่อน
เอาดอกไม้ให้เพื่อนด้วยใจดีจังเธอ โอ้แม่มันก็เป็นอย่างนี้
จะจิ๋ว
ฮะ ไก่จิ๋ว
จะจิ๋ว
ได้แล้ว ที่ตกปลา
それでな。
お願い。
おう、どうだ。
うん。
สอนตกปลาแหละ โอเคสามเหลี่ยม มาเราไปตกปลากันนะครับ อุ้ยบึ้นแล้วขอตกปลาหน่อยนะ
อืมอืมปะ
ฮึบ
よし。
อ้าว ต้องรอสักพักหนึ่ง
ไหม
มีปลาไหม
จะไม่ เอาอีกเลย เอานั้นอีกอ่ะ
นี่ไงตกปลาอยู่ค่ะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ดุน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 
อยากให้หาดบาร์ได้ไหม
ให้อาหารปลาเหรอเออจริง มันจะมีทริคไปก่อนให้อาหารปลาก่อนแล้วค่อยตกปลานะเขาเชื่อกันว่ามันจะดี ไม่รู้จริงเปล่า
จังวะ
เฮ้ยเพื่อนตกปลาได้แล้ว What ปลาหมึก
取ったぜ。よっ。
ครับ ได้ไหม ได้ปลาหมึกเหมือนกัน
やったな。
Way to go ไปพอยัง
เอาแล้ว
おい。
แล้วแต่แอนจะตามเรามาตลอดเลยบิ๊กจีเนี่ย
เฮ้ย อยากจะปะอีกได้ไหม
อ่ะตกปลาอีกเหรอเดี๋ยวไปตกปลาแถวบ้านเราดีกว่านี่แถวนี้นี่ว่า อุ้ยมีปลาหมึกตากแห้งด้วยเหมือนที่บ้านบ้านยายจ๋าเลย ลองดูสิ เฮ้ยเหรอ ปึ๊บ
มา
มา อ้าว จริงเกมภาพภาพสวยอยู่นะ
อยากได้หมดได้ไหม
แต่ได้ปลาหมึกอีกเหรอ
ทั้งตัวเลยได้ไหม
สองตัวพี่เราได้ไปกี่ตัวแล้วนี่ เฮ้ย มีคนกินเหยื่อแล้ว โอ้
ได้ปะได้ปะ
ปลา ปลาตัวใหญ่จัง
ไปเลยใหญ่ ได้ไป ว่าไปไหนแล้วอ่ะ
ยังไงเพื่อนมาแล้วนี่
เพื่อ เนี่ย
เพื่อนบอกรอด้วย
มาด้วย
แล้วก็ไปส่งปลาให้คนนั้นปะที่เรา ที่เราเพิ่งได้นั่นมา
มันมืด
มืดตื่นดึกแล้ว
หนักจะนอน
เรานอนแล้วมั้งป่านนี้
วันนี้เขายัง
อ๋อเขากินข้าวเย็นกันแล้วโทร เราไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่า
ต้องกลัว